Action 3 2 1 Action สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ช่องไอดอล GG นะวันนี้ผมจะมา ทำอะไรดีวะ วันนี้ผมจะมา
ว่าเราดูในตอนที่300แล้วอะเราเพิ่งรู้
สอนฟาร์มเวล750ถึงเลเวล1525นะครับ อ่ะ แป๊บนึงนะ เคยเรามาเริ่มกันเลยแล้วผมนะ ตอนนี้พี่ก็เข้าหัว 2.6 ล้านแล้วนะดีใจมากเลยอะ ไป ที่ฟาร์มแรกไปกันเลย ก็ถ้าเราเพิ่งมาโลกใหม่เราจะมาเกิดตรงนี้ใช่ไหม เราจะมาเกิดตรงนี้ใช่ไหมทุกคน นั่นแหละ แล้วก็พอเวล750หรือไม่ก็700ก็ได้นะ อย่าง เรามาฟาร์มตรงนี้จุดเราใครก็อยู่ตรงนี้นะเดินมาเดินไป ตรงนู้นอ่ะ นี่แหละครับ quest แรกก็รับได้ตอนเลเวล700นะครับผมไรเดอร์700นะครับ แล้วก็ไรเดอร์ก็อยู่ตรงนี้นะครับ700ตรงนี้กับตรงนู้นนะ มี700อะไร
ได้ ถ่ายคลิปเกี่ยวกับอะไรอะ
ฟาร์มเวลเหมือนเดิม ตีไอมอนตัวนี้ให้
แต่เพื่อนรัก
เลย
เอทำดี
8ตัวนะผมก็ให้ฟาร์มตรงนี้จนถึงเลเวล
ทำดี
725นะครับ มา ก็พอเลเวล725เสร็จแล้วไปรับเขาเรื่องของเมคนารีนะครับทุกคนหรือเปล่านะให้ค่า8 ตัวนะ
ทำทำดี
ก็อยู่ไหนก็อยู่ตรงนี้หลังที่รับ quest ตรงนี้เลยนะครับ นี่ตรงนั้นนะ ตัวนี้ นี่ ถ้าค่า8ตัวโซนนู้นก็มีตรงนู้น ตอนนี้เราก็ ฟาร์มตัวนี้ตรงนี้ถึงเลเวล750นะครับผม แล้วก็750ก็ตีบอสไดมอนด์นะครับผม
ใช่ไหมใช่ไหมตัวใช่ไหม
นี่ บอสไดมอนด์บอสไดมอนด์อยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนี้ครับผมเดินตามไปเลยนะ
อ่า
มาตรงนี้ตรงสะพานขึ้นสะพานมา
ทำดี
แล้วเรามาเลย
อะไรอะไรอะไรได้ยินแต่เสียงเอด้า
ลอดอุโมงค์นี้มันจะอยู่ตรงทุ่งทานตะวันตรงนี้อ่ะทุกคน
เออตอนที่318เอ้ย 319อ่ะมันตัดไปสงครามโลกครั้งที่สี่เลยอ่ะ
ตรงเนี้ย มันจะเกิดตรงนี้อ่ะ
ตัวตัดไหม
ไม่
มันจะเกิดตรงเนี้ยทุกคน
อ้าว
ตรงเนี้ย
ตัวนี้
แล้ว
ตรงนี้เลยอะ
ดูตัว
ดูถึงตอนไหนแล้วเนี่ยเอาดีๆ
ตรงเนี้ย
แล้วดูถึงตอนที่319
ก็ฟาร์มตรงนี้จนถึงเลเวล
300เหรอ
เออเพิ่งรู้
775นะครับทุกคน
ไม่เชื่อในตัวบอกว่า
แล้วก็ไปเลย
เอ๊ะไม่เชื่อเขาไม่เชื่อ
จริง
นี่นะผมตรงนี้ บ้านสีชมพูก็
ประชุมเหล่าห้าครั้งนี้
ตัวเปลี่ยนหาชิ้นได้ไหมก็มานะครับผม
เนี่ยเรายังรู้เลย
ตรงนี้ area 2นะครับตรงก็อยู่ตรงนี้นะครับ
เร็วทำ
ตรงนี้ รับได้ตั้งแต่เลเวล
มันตัดไหม
775นะครับผมก็ ตรงนี้นะครับผมสวานไพเรต
โอ้เขามาถึงตอนที่350แล้ว ไม่ตัด
อ้าวแล้วตอนมันไม่ตัดเหรอ
นี่
ของเขาไม่ตัด
ทำไมเราตัดวะ
พอตอนนี้ถึงเลเวล700 800นะครับผม800ก็มารับ quest ที่ Factory Staff นะครับ
เขาดู ถึงตอน350กว่า
แต่แนะนำให้ฟาร์มสวานไพเรตนะครับผมเพราะว่าตรงนี้มันอยู่ค่อนข้างห่างกันเลยนะ ห่างกันมากเลย
แล้วแต่แอปที่คนดูมั้ง
ห่างกันมากเลย ก็ให้ฟาร์มเวลจะ800ถึง875เอ้ย850นะครับผม แล้วก็ไปรับ quest บอสเบลัมมี่นะครับทุกคน
ใช่แอปดิระหว่างเว็บที่คนดูมั้งว่าอะไรอะไร
เจมี่850แล้วมันอยู่ตรงนี้ผมมาหลังรับ quest แล้วก็ขึ้นไปตรงเขาตรงนู้นนะทุกคนตรงนู้นนะ ตรงนั้นแหละ มันจะเกิดตรงกลางเขาตรงนี้เลยนะทุกคน จำพื้นไว้ว่าพื้นมันเป็นอย่างนี้นะทุกคนพื้นเขามันเป็นเนี่ยเป็นแบบเทาๆอย่างเงี้ย ถ้าไปฝั่งนู้นไม่ถูกนะ ไฟฟ้าตอนนี้ถึงเลเวล850จนถึงเลเวล875นะครับ
ไม่เชื่อ จริงเหรอ
แล้วก็ไปเกาะต่อไปที่เกาะกินโซนกินบิชก็ได้ มาแล้วก็มาตรงคาเฟ่นะครับผมทุกคน เฮ้ยอย่าลืมเฮ้ย850ก็มารับ quest ตรงนี้ได้นะครับผม850ก็มารับ quest บาโทโลมิโอ คุยกันมาไปเรื่อยๆนะครับผมก็ แล้วมันก็จะไปให้ค่ามอนเวล775นะครับผมสวานไพเรตตรงนู้นอะ ตรงนู้นอะตรงเนี้ย50ตัวนะครับแล้วก็จะได้ EP เยอะเยอะมาก มาแล้วก็ต่อไปก็กินลินโซนนะครับทุกคน quest ที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็เอาไว้อีโวเผานะ ต้องทำก่อนอีโวด้วย กินโซก็มาตรงสะพานนะครับตรงนั้นเลยครับตรงไม้เยอะๆ กรีนโซน อยู่ที่ปอนอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็ไปที่รับ quest ตรงนี้นะครับ รับได้ตั้งแต่เลเวลเท่าไหร่วะ875นะครับ ก็นะ ก็ให้ค่า8ตัวตรงนี้เอา ไอ้มารีน ตอนนี้แนะนำให้เป็นแบบผลบาร์กี้หมดเลยนะผมแต่มอนจะตีไม่โดนตอนเลเวลเท่าไหร่ไม่รู้พี่จำไม่ได้นะ นี่ให้ฟาร์มตรงนี้จนถึงเลเวล900นะครับผม พอเวล900เสร็จแล้วก็มารับ quest กัปตันฆ่า9ตัวนะครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้ที่มันถึงดำๆไอ้ทำอยู่ไหมเนี่ยไอ้
แป๊บนึงเดี๋ยวเขาไปเข้าน้ำก่อน
ไปถึงเลเวล905 925นะครับรับ quest บ๊อบฟูจิโทระ ฟูจิโทระก็อยู่ตรงนี้นะผมทุกคน เนี่ยมันจะเกิดตรงนี้เลย นะให้ฟาร์มถึงก่อนที่จะถึงเลเวล ก่อนที่875จะถึงเลเวล950นะแล้วก็ไปต่อที่เกาะซอมบี้นะ เกาะซอมบี้มันจะเป็นแท่งๆนะผมก็ไปเลยนะครับ คือเชฟก็อยู่ตรงท่าเรือตรงนี้นะ ก็นี้นะผมก็รับได้ตั้งแต่เวล950นะซอมบี้ ก็เนี่ยตรงนี้เลยฆ่า8ตัวนะครับผม8ตัวแล้วก็พอฟาร์มจนถึงเลเวล975นะครับ
ไอเนี่ยแล้วก็ลดไปดูตอน
ไปแวมไพร์ก็
ที่ 200 เฉย
เข้าไปตัวตรงนี้นะตรงนี้
มันโก
ฟาร์มจนถึงฟาร์มก่อนฟาร์มเกาะซอมบี้จนถึง
ไอเว็บนี้มันโก ไอก็ไป
ฟาร์มเกาะซอมบี้ตั้งแต่เลเวล950ถึงเลเวล1จนถึงเลเวล1000นะผมก็ย้ายเกาะไปเกาะภูเขาหิมะนะครับ
ได้
ภูเขาหิมะอยู่เนี่ยมาตามผมเลยตรงนู้นน่ะตรงไหนวะ ใครมีผลก็บินไป มาแนะนำให้ขับเรือไปขับเรือไป ขับเรือไปนะครับผมทุกคน ขับเรือไปต่อเกาะกรีนบิดนะ เจ้าเล็กแต่พี่จะไม่ตีนะ เนี่ยตรงนี้อ่ะทุกคน ก่อนที่จะสองฟิกอะตรงเนี้ยมันเนี่ยสองฟิกตรงเนี้ย เลย ตัดมาปุ๊บก็พุ่งขึ้นไปนะครับ โซนแรกนะเวล 1,000 นะครับจุด set spawn ก็อยู่ตรงนี้นะครับ เราไปตั้งแต่เวล 1,000 นะครับทุกคนเกต
อะไรนะครับ เลเวลเท่าไหร่นะครับ
เราไปตั้งแต่เวล 1,000 ครับฟาร์มตรงนี้นะผมฆ่า8ตัวนะครับจนถึงเวล 1,050 นะครับผม ก็มารับ quest ตรงนี้ ให้ฆ่า9ตัวอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ
แอนหลายแอนหลาย
ก็นะ ฟาร์มจั่วนี้ตั้งแต่เลเวล 1,000 จนถึง 1,100 นะครับทุกคนแล้วก็ไปเกาะ พังฮาซาร์ดนะครับผมพังฮาซาร์ดนะครับ หรือเรียกอย่างนึงว่าเกาะลงดำหรือว่าเกาะฮอตแอนด์โคก็ได้เรียกตามชื่อเขาก็ได้ นะไปตรงนู้นนะทุกคนที่เนี่ยตรงเนี้ยมีแสกตรงนี้แคปหน้าจอไปเลยนะทุกคนมันอยู่ตรงนี้เกาะนี้ รูปร่างเป็นอย่างนี้นะครับ
เอาดีมาใครจะถึงก่อนอะยอ
ยืดทำ
ยี ต้อนรับหน่อยเพื่อนต้อนรับหน่อยขอต้อนรับหน่อย
สวัสดีครับพี่
แป๊บนึง ว่าเขาขอเป็นยามเฝ้าแป๊บนึง ชูดต้องผ่านนี่ก่อน
มาทุกคนว่า
เอา
ก็ไฟล์ตัวนี้ จะ set spawn ตรงนี้ก็ได้นะผมหรือว่าจะไป set spawn อีกโซนหนึ่งก็ได้
ขอร่วมคลิปด้วย
นี่นะครับ ตรงนี้
เฮ้ยรู้แล้วเขาจะทำอะไรดีแป๊บนึงเขาจะถ่ายคลิปอะไรดี
ก็ quest อยู่ตรงนี้ผมรับได้ตั้งแต่เลเวล 1,100 นะครับผม แล้วพี่รู้แล้วมอนแนะนำใส่โลเกียแนะนำผลบาร์กี้นะครับบาร์กี้ตรงนี้ไอ้มอนตัวตรงเนี้ยบาร์กี้ ตี8ตัวนะครับทุกคน มา
สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะ
เราต้องฟังจนถึงเลเวล 1125 แล้วรับ quest ที่2นะครับ ตัวที่2แนะนำให้ฟาร์มข้างหน้านะครับผมเพราะว่า
จะได้งั้นเขาปิดไมค์นะ
ตาเพื่อนละ
ไม่หมายถึงปิดไมค์เขาจะถ่ายคลิปไง
ไม่ต้อง
เดี๋ยวมันเดี๋ยวตัวก็จะรำคาญเขาอีกอะ
โอ้ไม่รำคาญไม่รำคาญไม่รำคาญเชื่อเขาตอนนั้นยังไม่รำคาญเลย
ไม่ ใช่รำคาญหรอกเดี๋ยวเขาก็จะรบกวนตัวอีกอะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องไม่ต้องไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ใช่ไม่รำคาญหรอก
ตรงนี้เอา5 9ตัวมันจะมี skill หัวน้ำแข็งนะไม่เชื่อดู แนะนำให้ฟาร์มโซนแรก เนี่ย ตอนนี้จะถึงเลเวล 1150นะครับผม <coughs> แล้วก็ปฏิบอสสโมเอมิโร่นะครับผม แล้วตั้งแต่เลเวล 1150ก็จะเกิดโซนฮอต
ฉันตัวเบาเสียงเขาแหละ เบาเสียงเขาเลย
นะครับผม เกิดตรงในบ้านตรงนี้ทุกคน ให้ฟาร์มก่อนนี้จนถึงเลเวล เอ้ยไม่ใช่ ประมาณ110จนถึงเลเวล1,175นะมันรับ quest อันแรกตรงนี้มาซื้อ spawn ตรงนี้เลย มันอยู่ตรงนู้นนะครับมอนอะมอนอยู่ตรงนู้น เนี่ย นี่ นะครับ ก็ฟาร์มตรงนี้ถึงเลเวล1200นะครับผม ก็เปลี่ยนโซนนะครับก็มารับ quest ลาวา ไพเรตนะครับ มันมี skill ของแมกมานะทุกคน นี่ไม่เชื่อดู ตรงนี้ตี9ตัวนะผมตรงนี้
ตัววัน นี้เขาจะสอน
ฮะ
เอาชาร์แมนคาราเต้
คือ เนี่ย ก็ให้ฟาร์มก่อนที่ถึงเลเวล1250นะครับผม แล้วก็ไปเกาะเรือคำสาปนะเด้อ ตรงนู้นเอาเรือคำสาปที่เป็นเรือไปที่เกาะสุสานนะครับผมเกาะซอมบี้นะครับ
เอาแล้วนะเขาจะถ่ายแล้วนะไม่รบกวนนะ
โอเค
หนึ่งสองเอ้ยเดี๋ยว
พอมาถึงแล้วนะครับผม
กลับโลกเก่าแป๊บหนึ่งบาย
เอ้าไปไหนวะเอ้ยไม่ต้องก็ได้
เดี๋ยวมา
แล้วแต่ นะเข้าเรือคำสาปแล้วเข้าได้ตั้งแต่เวล 1,000 นะผมเข้าไปเลย ซื้อสปอนก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ quest แรกก็ฮะ
ก็ ถามก่อนวัตเตอร์กังฟูนั่นน่ะใช้กี่บาทเขาจะได้บอกคนดู จำไม่ได้ละ
750,000
150,000เหรอ
700,000นะ 750,000
อ๋อโอเค 150,000
เนี่ย quest แรกรับตั้งแต่เลเวล 1250 นะครับผม ก็ตีมอนตรงนี้ครับ8ตัวจนถึงเลเวล ใช่ จนถึงเลเวล 1275 แล้วตรงนี้ปัจจุบันก็ ลงไปข้างล่างครับ มอนเครื่องพาคลิกนะครับทุกคน แนะนำเป็นผลพระมาตีแล้ว แล้วก็ ฟังหนึ่งเลเวล 1300 นะครับก็มาตรงนี้นะครับ เรื่อยดิ 1300 เป๊ะๆมันจะตีเราไม่โดนตอนเลเวล 1332 โลเกียครับทุกคน ฟังหนึ่งเลเวล 1325 นะ พอ 1325 แล้วก็ไปตบทำดีครับ
แปะ
<laughs> ตบทำดี
มาตบดีมาตบมา
หยอกหยอก
บอสทำดีเหรอ
ใช่บอสทำดี มันจะมีบอสเรือเกิดด้วยเลยนะครับ โอเค แป๊บนะคนดู
เฮ้ยเจอดอกไม้สีเหลืองเกิด โย
สีอะไรนะ
สีเหลือง
ป้อมไม้ครับ
ถ้าแบบอีโอเผาแล้วก็ มีเพิ่มเป็น ดอกไม้สี เขียวอ่ะ
ก็รับเควสตรงออฟฟิศก็ตรงนี้คือบางทีแนะนำเป็นบักกี้
ถ้ามีเผ่างูตัว เขาไม่ใช้แล้ว
นี่
น่าเกลียด
มันจะรอเงินส้ม ฟาร์มจนถึงเลเวล 1350 นะครับ แล้วก็ไปเกาะที่เกาะ ไวแอปรอเฮ้ยไอแอปรอตรงปราสาทน้ำแข็ง นะครับ รีเซ็ต ออกจากเรือคำสาปแล้วก็มาซื้อเรือที่เกาะซอมบี้นะ ซื้อเรือเลย แล้วก็ขับไปเกาะปราสาทน้ำแข็งตรงนู้นนะรูปร่างนะนู่นเป็นรูปร่างตรงนู้นนะทุกคน
สวัสดีครับกดตอนนี้ก็
จำรูปร่างไว้นะทุกคนรูปร่างเป็นแฉกตรงนู้นนะแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ
เนาะ
เดี๋ยวให้แคปอ่ะ ตรงนู้นนะผม ตรงนี้มันสัตว์ไม่เอา เนี่ยเป็นรูปร่างตรงนี้แคปไปเลยหรือที่รีเซ็ตไปนะ
คนต่างถ่ายแล้วกัน ก็ใช้แอปไล่ถ่ายอ่ะ
OBS
ทำไงอ่ะสอนโหลดหน่อย
ทำนี้ใช้อะไร
แป๊บหนึ่ง ใช้ เวฟแคม
โอ้ซูมได้ผลเฟซบุ๊ก
OBS เขียนยังไงอ่ะ
ก็ OBS นี่
อ๋อนี่ไง
ไปกับคุซันเลยนะครับ
แล้วก็ดาวน์โหลดเหรอ
ใช่ ดาวน์โหลดกดที่ Windows แล้วก็กด Ctrl Alternate F4 นั่นแหละ
แปะ ผมดับ อะไรนะ
ไปเกาะปราสาทน้ำแข็งนะครับทุก คน
Ultimate FC อ่ะ โหลดอยู่ดีๆคอมดับอ่ะ
ก็ทำดีไก่
ตัดเพื่อน
ไม่เก็บหินแล้วอ้าวเปิดออฟ
ไม่เชื่อ
ถามคนดูดิจริงๆ
สอนโหลดเวฟแคมละกัน
มาถึงเกาะที่ชื่อว่าทำดีแล้วนะครับทุกคน
อุ้ย
ถูกต้อง นี่แล้ว quest จุดที่ spawn อยู่ตรงนี้นะผมก็
เฮ้ยโหลดเว็บแคมเลยโหลด OBS
มอนพรุ่งนี้นะผมก็จะ drop กุญแจสีเขียวสีเทาเอานะครับผม สีเทาเอาไว้เปิดดาบเรนโกคุนะครับผมก็สีเหลืองสีชมพูเฮ้ยสีเขียวเอาไว้ทำเดสติปนะครับผมเปิดประตูห้องเดสติปเอาง่ายๆมอน quest แรกรับเรื่อง 1350นะครับผมแนะนำเป็นผลพระมาเอ้ยแนะนำเป็นผลบากีมาตีนะครับทุกคน นี่แหละ ฟาไปถึงเลเวล1375 quest นี้แนะนำให้เป็นผลพระมาตีนะ1375เนี่ย quest ตรงเนี้ย ตรงเครื่องฮาคินะโอ้ยเจ็บ มันไม่มีมันไม่อนุมัติ ฟาร์มจนถึงเลเวล1400นะผมก็รับ quest คาคุซันนะผม นี่ไอแอมิลอเวเคนไอแอมิลอเลเวล1400มา จะตีให้ดูเลยแล้วกันนะ เพราะน่าจะเกิดแล้วแหละ เออใช่เกิดจริงนะผม นี่มันจะอยู่ตรงนี้เลยนะผมมานี่เลย ตีให้ดูเลยแล้วกัน โอ้ยตรงน้ำแข็งโอ้ยแล้วด้วยเหรอ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้นี่ skill นี่แหละ skill ต้องห้าม เกียร์ต้องห้ามแล้วไง ไว้ไอแอดมิล่อ นี่ ชึบ นี่มัน drop ด้วยนะผม drop library นะครับ library เปิดห้องนี้เอาไว้เปิดห้องนี้นะ ก็เปิดดาบตรงไหนคนดูถามว่าเปิดดาบตรงไหนก็ต้องได้กุญแจสีเทา hidden key กุญแจเทาอ่ะเนี่ยเดี๋ยวเรามาเปิดตรงนี้มันจะอยู่ตรงนี้ อ่ะมาครับตรงนี้ต้องถึงเลเวล1425นะผมแล้วก็ไปเกาะสุดท้ายนะผมเกาะกะโหลกนะครับ ตัวตรงนู้นนะทุกคนแคปรูปร่างเกาะไว้เลยนะ ตรงนู้นนะทุกคน ตรงนู้นนะ ตรงนั้นแหละแคปไปเลย แคปทันไหมไม่รู้พี่รู้ไปก่อนละกัน ไอ้ทำดีไก่ ทำดีจุ้ยครับ ต่อไปก็ไปเกาะ ก็ไปตีบอสทำเลเวล1นะผมก็ชื่อว่า ทำดี XD นะครับทุกคน หยอกนะหยอก จิเป๋ง มาถึงแล้วครับเกาะกะโหลก เกาะสุดท้ายของโลกใหม่นะครับ ก็เซตปอนอยู่ตรงนี้นะผมในหัวกะโหลกเลย แล้วก็จุดนี้รับ quest ได้ตั้งแต่เลเวล1425แล้วก็ออกไปครับผมออกไปรับออกไปปุ๊บ ตรงนี้นะครับตรงนี้เลย มอนอยู่ตรงนี้1425นะครับ ตี8ตัวนะครับ แต่โซนข้างบนเคลือบฮาคินะครับทุกคน ก็ใช้ผลพระตีนะครับโซนข้างบนพอถึงแล้ว1450นะครับผมก็ Water Fighter เนี่ยเรื่อง1450ตี8ตัวตรงนี้เคลือบฮาคิซะด้วยนะ ไอไก่มานี่ ไม่ตายเหรอ ฟาร์มถึงเลเวลฟาร์มตรงนี้นะครับผม นะครับ ก็ฟาร์มตรงนี้ถึงเลเวล 1475 นะครับ เป็นปีกไทยคีเปอร์ นะครับ บอสอยู่ข้างหลังเกาะกระโหลกเลยนะครับผม วิว นะนี่มันจะเกิดตรงนี้นะครับผม แต่นี่มันไม่เกิดนะครับ ก็ ฟาร์มตรงนี้ก่อนนี้จะถึงเลเวล1จนตั้งแต่เลเวล 1425 จนถึงเลเวล 1525 นะครับผมก็ตันแล้วนะครับ แค่นี้เองนะครับผมก็ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับผมก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ของพี่นะ ก็บ๊ายบายครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย